ค่ะพูดคุยทางโทรศัพท์ได้เพื่อ
ครับผมเอ่อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี
คนอยากเอออยาก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนมหาเฮงมวลซืนเนาะครับเนาะ
เอออยากสอบถามอันใดอันใดจังซี่นะค่ะอยากร่วมสร้างหรือว่า
เอามื่อนี้เดินทางมาแม่ครูหอมหวนอีกแล้วครับผมมา
อยาก ถามเรื่องว่าเออเป็นจังไดดวงคือบ่ดีแท้เนาะสิหาวิธีแก้จังใดจังซี่นะถ้าอยากปรึกษาปู่จังซี่เนาะ
อ่าติดตามอ่ากระแส อ่าแนวทาง กำลัง อ่า เนาะครับเนาะ
แม่นก็โทรมาได้
กลับมาเบิ่งบรรยากาศเพิ่มกันครับผม
ยืมมาได้เกียบถุงนั่นอืมถุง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 อืมแม่นบ่นั่นล่ะมาเลย อันนี้เสียบเนี่ยเออใส่เสียบเนี่ย
ก็ ขณะนี้ก็
อันกาเบอร์โทรเนาะติดต่อได้เนาะเบอร์โทร
ชุด ฮ่องเต้เนาะครับเนาะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่สองสามสอง
สี่สองสามสอง
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
ค่ะนั่นล่ะ
ตามมา
เออ
โทรมา
อันนี้คือเบอร์โทรเนาะครับเนาะ
จ้าอันนี้เป็นเบอร์โทรเนาะ
บ่แม่นแนวทางเนาะ
บ่เป็นแนวทางบ่เป็นบอกเลขเด้เนี่ย
โอ้เบอร์โทร ผู้ใดอ่าอยากติดต่อแม่ครูหอมอ่าเนาะก็เบอร์นี้ครับผมก็เพิ่นก็ฝากเบอร์ลงทางช่องแล้วก็ฟังเบิ่งนะครับเนาะวิเคราะห์เบิ่งอันนี้คือเบอร์โทรครับ
ค่ะติดต่อมาได้ค่ะ ต่อเบอร์โทรค่ะ
เอาเอาไม่รูปเบอร์
อ่าย้ำอีกครั้ง
ศูนย์หกสอง สี่สองสามสอง
ครับผม
เก้าศูนย์หนึ่งให้แม่ก็สิลืมเบอร์เจ้าของเนี่ย
<laughs>
มาดูแล้วก็ลืมเบอร์ได้เนาะ
เออ เออ เอาครับผมก็
เออ อันบ่ได้บ่แม่นเลขดอกเก้าศูนย์หนึ่งนะ
เนี่ย <laughs> อืม
เออจะแกออก
เป็นเพียงเบอร์โทร
เป็นเพียงเบอร์โทรซะก่อน
เอ่อผู้ใดอยากติดต่อ
เออพ่อหอมปากหอมคอ
อ่า เออติดต่อโดย
ปู่แล้วสิให้อยู่ดอกที
ครับผม
งวดนี้ก็ได้ก็ขอเพื่อ
อืม
เอฟ ซี สุขหูสุขคนนั่นล่ะเกิดมากราบมาไหว้ปู่ก็ได้รายชื่อที่เพิ่นรวม
อ่า
ครับผม
ทำบุญสร้างปู่พญานาคนี่ก็เขียนรายชื่อไว้หมดนี่
จ้า
อืมเ
ล่ะเขียน
อ่า
พิ่นก็เฮ็ดบัญชีไว้เนาะครับเนาะ
ไว้ เออเขียนเป็นบัญชีไว้แล้วก็ให้ปู่เบิ่งเนี่ยผู้นี้ผู้นี้เด้อปู่เด้อเพิ่นรวมทำบุญน
อ่า นี่
อ่าเดี๋ยวไปมาอ่านนำกัน
ำเออได้เออจังจังค่อยให้เกียบอ่านก็ได้ดอก
ครับผม
อ่า ถึงหมดทุกคน
อืมให้ให้ปู่ตาอ่านไว้แล้วเสียงดีโพด
<laughs>
ปู่ตาอ่านแล้วสิเสียงดีบ่แล้วสิแวดแวดผู้ใดเสียงแล้วแฮงใหม่เนาะ
เนี่ย
มาช้ากว่าหมู่อีกคือเก่าล่ะครับพ่อไหว
ครับผม
แต่ปล่อยเลยก็ปล่อยไปแต่หัวเนาะปู่ตาเนาะ
อ่า
เออคน
ปล่อยปล่อยหยังก็ปล่อยอันแปดเก้า
อัน เมื่อวานนี่
เออ
มันก็เสียงดีเด
อืม
โอ้ย
้อปู่ก็ได้อันเนาะ
คือ คือปล่อยเลขที่แล้วว่าติโอ๊ย
แปดเก้าละว่า
คักคือหยังเนี่ย
เก้าเก้าเก้าอีกบ่น้อ
เออมันสิเก้าอย่าว่าเด้อล่ะเตี้ยแปดเก้าอย่าว่าเก้าเก้าคืองวดว่าหันเด้อเนาะ
วนเวียนตา
วนเวียน
อืม
อันบ้านเลขที่หอประทับนี่
ตัวเลขตัว เออ
วนเวียน
อยู่เนี่ย
บ้านเลขที่หัวตัวนี้
บ้านเลขที่หอประทับนี่อยู่เนี่ย
นั่นแหล้ว
แม่นบ่หมายังคือจับ
อ่า
แม่น
ดีแต่ละ
อืม
อ่า
บัดนี้เว้าได้บ่นอนอันเว้าเรื่องอันหมาหมาออกลูก
อืม
บ่
จ้ามันคือจังสิบังเอิญบัง้เสือน่ะนะ
โอ
อืม
ตัวน้อยๆ
อืม
ตัวน้อยๆลิลลี่ตัวน้อยๆหมาตัวอยู่นี่นะ
นั่นน่ะ
ครับผม
อืม
อันมื้อวานนี่ก็ซกกับพอดีปู่แล้วปล่อยเลขปล่อยเบอร์เนาะ
ครับ
เออ
บัดนี้มามาหมุนอยู่นี่ล่ะหมุนมองกันสันว่างพญานาคอยู่ดังโป๊ะคุณเอาเป็นหยังเสียงอีหยังว่าซั่นว่าตึบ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 เพิ่นว่าเป็นเสียงอีหยังว่าซั่นว่า
เออ ๆๆ
เออ
อืม
คือดังแห้งแต่เลยว่าโอ้ยเสียงหมามันสิออกลูกว่าซั่นเอ้าตัวน้อยๆก็มีลูกเดียว
อืม
อืมนี่ลูกนี่
ก็เลยออก
ค่ะ
ออกอยู่แคบหอปูนี่แหละ
โอ
อืม
อย่าว่าเด้อดอกหอปูกับแปดเก้าเก้าแปดแม่ละเก้าเก้าแปด
้
ครับผม
ออกบัดนี้ออกหกตัว
ปลาโอ
ตายตัวหนึ่ง
อืม
้
ตัวน้อยๆซั่นนี่แม่กับตัวน้อยๆแม่นแม่นว่า
แม่ตัวน้อยๆเนาะ
เออๆๆๆ
เป็นหนูน้อยนี่แหละ
ปลาตัวมีหกหก
เออๆ ๆ
ที่แน่ๆออก
ตัว
หกตัวแม่น
หกตัว ตายตัวหนึ่ง
ตายตัวหนึ่ง
แม่นหกตัวตายตัวหนึ่ง
ปลาที่หลายแต่ว่าเนาะ
ก็จะว่าคือออกหลายแท้แล้วตัวน้อยๆซั่นนี่
คือว่าหลายตัวน้อยๆหนึง
เจี๊ยบไปเห็นตัวตัวน้อยๆแล่นแล่นอยู่นี่
อืมตัวเล็กๆค่ะท่านผู้ชม
ซื้อลิลลี่
ลิลลี่
ซื้อลิลลี่
อืม
ขอโทษดอกน้อยๆคือมาออกคักออกแนวพุ่นเนาะ
โอ
อืม้หกตัว
ออกหกตายตายหนึ่ง
ตายตัวหนึ่ง
อืม
อืม
ตายหนึ่ง
นั่นล่ะบัดนี้มันมาตีเปิ๊กเปิ๊กอยู่นี่เอาเอามันเสียงอีหยังว่าซั่นว่ามันเขาจะว่าปู่ใบเลขให้บ่ว่าซั่นเขาจะนั่งอยู่
อ่า
อ่า
เพิ่นมาหาปู่เนาะ
พิจารณาดู
ครับผม
หมู่บ้านนี่นั่งอยู่
โอ้ออกหมู่บ้านนี่
ออกหมู่บ้านพอดีตอน้ปู่ปล่อยแล้วบัดนี้สิว่าออกประมาณสี่โมงแลง
โอ
โอ
สี่โมง้แลงค่ะ
อืม อืม
บัดนี้ก็เอ้าบ่แม่นสิออกหอปู่อีหลีติก็เลยว่าปู่
โอ
อืม บาด้นี้อืม
เออปู่ก็ปล่อยเลขหมู่บ้าน
เออ
อืม
บัดนี้อันหมาก็ออกลูกบ่แม่นสิออกอีหลีก็เลยว่า
เอ
<laughs>
อ เข้ากันพอดีเนาะ อืม
เออเข้าข้างตัวเองอะนะ
อืม เออเออโซเลครับโซเลได้ดิเป็นการเออ
เข้าข้างตัวเอง เออแต่เลี้ยงหมาออกลูกก็ยังเบิ่งเป็นแนวทางเลยนี่ก็ได้
เออ
มันธรรมดาเด้
หมาตัวน้อยอีหลีดิเป็น
เออ
เออ
หกตัวเลยเต้
อืม
เออตัวน้อยๆจะได้จะมีลูกหกตัวบ่ได้นี่เลี้ยงยังอยู่ห้าเดี๋ยวนี้ยังอยู่ห้า
อื ม อ่าเหลือห้าตัวท่าน
อืม
จังว่าเหลือห้า
ผู้ชม
อืมเหลือ
ตัวนี่
ออก
อยู่ห้า
อืม
อืม
ออก
ออกหกเหลือห้า
ก็สิบ่เหลือห้าคือปู่ว่าอีหลีเดะเนาะ
คือสิบ่ห้า อื ม
อืม
หมาก็ได้ออกหกตัวเหลือห้าตัว
เออ
<chuckles>
เออพี่น้องเอ้ยวิเคราะห์เบิ่งเด้อบาดนี้เด้อ
แต่หมาออกหกก็ยังเหลือห้าแม่นบ่
เออ
เออ
นั่น
เออ
ก็นั่นก็เหลือ
ออกอยู่หน้าหัวปูอีก
ย้านอยู่ดอกปู่เราก็แฮ่งว่าคันหาดูเนาะ
เออ
อื
อืม
เออ
ม
ปู่ก็บอกเมื่อวานนี่ขันหาเด้อบ่แม่นขัน
อืม
เออขันหา
หกพุ่นนะ
เออ
เรื่องขันหาอยู่บ่
เออ
เออ
เซาอยู่แม่นบ่
เออ
บ่แม่นขันหกแม่นบ่
เออ ขันห้าบ่
เอ้าแม่นอีหลีเดะเนาะ
ขันหาบ่แม่นขันหกมัน
อ่า
อืม
บ่มีที่ขันหกเนาะ
จะบอกมาหาหกอีกแล้ว
โอ้ยหมากับลิลลี่ก็เป็นเหตุอีกแล้ว
เอออันลิลลี่เป็น แม่แต่บาด
เออ
ก็สิได้มาหาเบิ่งนี่ฮะออกมาไสตัวนั้นอยู่ไสก็สิว่าล่ะ
สิบ่ได้กระดิ่งทองคำบ่เนาะ
หมาตัวน้อยๆเองเด้ครับพี่น้องเอฟ
สิได้กระดิ่งทองคำหมดแล้ว
ซี บ่
เออ
คิดว่าสิบ่มีหลายปานนั้นเนาะลูกก็ได้เนาะ
อืม
แม่น
อืม
ก็นำ
ตัวน้อยๆหนึงเนาะ
บ่น้อยๆนึกว่าสิมีสองตัวเด้
ครับผม
อย่างเจ๊ก็จะมาออกออกเอาออกเอา
อ
อืม
ตัวนี้น้อยแม่เพิ่นหมาพันธุ์ใหญ่สัมพันธ์น้อยๆแม่
ืม
อืม
ป้า
อืม
มันไปอยู่จังใดดอกลูกหาหกตัวเนาะ
อืมออกหกเหลือห้า
อืม
ตัว
อืม
ตายไปหนึ่ง
สุดท้ายตัวสุดท้ายนี่มันน้อยหลาย มันน้อยแล้วมันเลยตายตัว
โอ้
ค่ะ
สุดท้าย
ครับผม
น้อยคักน้อยแน่ก็ยังว่า
เอาไปไอ้ก็เป็นอ่ะน้ำจิ้ม
อืมนั่นล่ะฮะเทียบบ่เนี่ยล่ะฮะเทียบไม้โศกน้ำโศกเนาะ
น้ำจิ้ม เออ ครับผม
ปู่ก็ไปปล่อยมื้อวานเลขแล้วบ่คิดว่าเพิ่นสิปล่อยมื้อ
<chuckles> เออ
แม่น
โอ
วาน
อยู่
เพิ่น้ถือใจอันเสียจวนมาเลี้ยง
โอ
เอ้อ
เพิ่นถือใจเสียจวนมาเลี้ยงอันเทิงอยากเต้นใส่กลองยาว
โอ้
ครับ
อืม ของมักเพิ่นเนาะ
สาเหตุเพิ่นนั่นน่ะ
อืม
อันเปิดให้เปิดเพลงแต่เช้าพุ่นล่ะเปิดไปเพิ่นว่าเราใจขึ้นเอ้ยไปอันนั้นเฮ็ดไปจังไดล่ะปู่อยากฟ้อนตินี่เลยมาถามเบิ่งอันบอกไปใส่ไปไปใส่ผัสลุง
อืม โอ
มาฟ้อนให้พ่อจัก้เพลง
<chuckles>
เพิ่นจะฟ้อนหลาย
ปูเพิ่นก็เห่า
ก็เป็นห้าวๆจังซี่นะ
เออ
อืม
แปลก ๆ กันนะเนาะปู่ห่าวเนาะ
เออถ้าเป็นอยากสูบยาจังซี่นะเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสมปากพอดี
อืม
อืม
ก็เลยให้อันไอ้นั่นล่ะไอ้รักผู้เฮ็ดบายศรีน่ะมาสูบยาให้ปู่
อืม
อืม
ถามอยากเคี่ยวหมากในหมู่บ้านบ่ได้แต่งข้าวหมากในหมู่บ้าน
อืม
อืม
อันเออบ่พอบ่เคี่ยวก็ได้ดอกซั่นสูบแต่ยาซั่นพอดีเพิ่นมาแต่ทางปากซองเพิ่นมาเพิ่นเอาอันหมากมาให้ปู่แม่หนูเป็น
โอ
โอ้เพิ่นเตรียมมา
พวง
้
นำพร้อมผู้นั้นก็ได้
อืมเตรียมมาพร้อมเพิ่นก็นั่งเคี่ยวจั่วๆแล้วเมื่อวาน
โอ้ โอ้เชี่ยวหมาก
อืม
หลังจากเสร็จพิธีแล้ว
พร้อม
โอ้ก็หามาเองเลย
เพิ่นเพิ่นมาแต่ปากซองเพิ่นได้สามแสน
โอ
โอ้โ
โอ
เพิ่นว่าได้นำ
้
ฮ
ปู่นี่ล่ะค่ะเพิ่นเพิ่นก็
้
อืม
ร่วมถวายนำหั้นนะเพิ่นว่าโอ้ได้ย้อนปู่
อืม
อืม
ปกติอั่นผมบ่ซื้อหลายปานนี้ว่าซั่น
ค่ะ
อืม
อันนี้สิเป็นปู่สุกใส่ถึงเลขรถแล้วก็สองเกียรติ
เอา
อืม
เลขรถแล้วสองเกียรติแม่นคันขี่มา
เพิ่นขี่มา โอ้
แล้วก็ยังแปลกใจอยู่ว่าโอ้เป็นไปได้จังได๋ปกติผมบ่ได้นั่นปานนี้ว่าซั่นว่า
อืม
ปกติผมบ่ซื้อเลขปานนี้ว่าซั่นจังได๋ได้ได้สามแสนอยู่ดอกแม่ว่าซั่น
โอ้
อืม
อุตส่าห์มามากับเมียเพิ่นมาแต่ตีสี่
ค่ะ
มามาฮอดพี่ก็ช่วงบ่ายนั่นล่ะ
อืม
อืม
มาบอกกับเสียจวนพอดี
อืม
อืม
หมู่บ้านเพิ่นโศกหมานล่ะยังว่าเพิ่นก็สิฝันนั่นล่ะ
อืม
เนาะ
ก็ฝันนี่ล่ะมีแนวดลจิตดลใจนี่ล่ะเทิงเราอธิษฐานอธิษฐานว่าถือเลยสิมาหาปู่จังซี่
เพื่อ
โอ
นะ
้
สิมากราบปู่สิมาซอยปู่สร้างพญานาคเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นอธิษฐานเพิ่นก็เลยได้เพิ่นว่าปกติบ่ซื้อหลายปานนั้นดอกอันนี้ซื้อได้ฮอดสามแสนแล้วว่า
ปาด
มาเมื่อวานมึงได้คักอยู่เด้เนาะ
อืม
สามแสน
ชื่อจังไดจังไดปานนั้นเนาะ
อืม
อืม
เจ็ดสอง
จังว่า
ซื้อ เจ็ดสอง มันสามแสน
เพิ่นมาสองคนกับผัวเมียมาสองคนเมื่อวานเอาบักพร้าวมาเป็นพวง
อืม
อืม
ปู่ก็แฮงว่าพ่อสิกินเป็นสวนว่าซั่นเขาจะเรื่องมาให้
อืม
กินเมื่อเป็นสวนอีหลีล่ะปู่เบิ่งเบิ่งส่งมื้อละสี่หน่วย
อืม
โอ้
สี่หน่วยอันมือมือหน่อยสอง
โอ
อืม
้
บักพร้าวนี่ต้องซื้อเตรียมไว้ตลอด
อืม
ผู้ลางคนเพิ่นมาเพิ่นก็ฉลาดเนาะเพิ่นเอาบักพร้าวมาเป็น
โหพ่วงเลย
พวงเป็นแซงเลยอะ
แซง
อืม
มา
เลยครับ
เป็นสวนเลย
เออมาเป็นสวนอีหลีเพิ่นว่าปู่เราก็ว่ายันเราอยากกินหมากเนาะมื้อวานก็ได้กินอีหลีเพิ่นโอ้เคี่ยวโดนป่ะ
อืม
อืมผู้ก็มามาแต่เฮ็ดเป็นสายบุญเพิ่น
เพิ่นเคี่ยวโดนอืม อืมนั่นแหละ
เอา
เพิ่นก็นั่นนะว่า
ก็ตามนั้นนะครับเด้อเอาก็น้อยก็ต้องเบิ่งติดตามไปนำกัน
อืมจักหน่อยจัง นั่น
มีหยังก็ได้นะครับเนาะ
ให้แต่งขันให้ปูซื่อ
อืมเพิ่นสิแต่งขันขืนแม่แซ่บ
อืม
ๆแต่งขัน
เวอร์อยากแต่งขันขืนคารวะปู่
ครับผม
เจ้าเราปฏิสักจักเทีย
หูจักว่าเอาแล้วเอ้าเพราะนั้นหูจักหนังนั่งกันแล้ว
อันนี้ปูตา ปู
หยิบนี้แค่นั้น
ปูชีปะขาวปูตาปูบุญคุมปูเฒ่า
เออ เออ
อืม
อธิษฐานจิตเออ
อืม อธิษฐาน
ร่วมทำบุญทางพญานาค
ให้มีโศก สร้างพญานาคซอยปูเด้อ
เออ ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานบุญบารมีจังเกิดสักตัว
ให้มีโศกมีลาภให้มีโศกมีหมานขอ เพิงบารมีให้บุญบารมีเกิดเด้อปูเด้
จังทันละ
อ ซื้อหลาย
ท่านไปสักตัว
ซื้อหลาย
ท่านห้าบาทก็ได้บุญนั่นคือท่าน
จ้าท่านนะท่านเอาอายุที่ใจท่าน
เอออยู่ที่ใจเด้อ บาทนึงก็ได้บุญ
จ้าบาทนั่นก็ได้บุญที่พอ
เออการกินการท่านหูจักบ่เออ
ดีใจเด้มาหาพอ
พ่อว่าได้ว่าดิ
ดีใจเด้พอ
ท่านหน่อยพ่อกับว่าได้ว่าดิ
จ้า
ท่านบาทนึงกับว่าได้ว่า
จ้า
ท่านห้าบาทพ่อกับว่าได้ว่า
จ้า
อืม
เออ
ปูยางมันเบียด
อืมอืม
เออจังท่านหลามันได้จังท่านหลา
จ้า ก็มาเพิงพอล่ะ
อืม
<laughs> แองว่าว่าเป็นบ่เคย
เออ
บ่ขึ้นมาหาพุ่นเฮ็ดเวียกอยู่ทางหลังพุ่น
เราว่าเป็นเขาว่าหูจักอีหยัง
อืม ผู้ใดมาก็ให้เพิ่นเอาซะ <laughs> เออมีสองคนเท่านี้ล่ะ
เนาะอีนางหนักน้อยเนาะ เราว่าหูจักอีหยังเป็นจังท่านหลาอืมนั่นละ
เออไม่ได้กุฏิขอดวัดนี่แหละลูกศิษย์ขอดวัด
หูจักบ่ เออว่าเป็นหยังละ